นึ่งข้าวจ้าพี่น้อง ข้าวร้อนๆกำลังค่อย เดี๋ยวจักหน่อยก็สิ ได้กินกับข้าวแล้ว เนาะ ตำตะไคร้ พอหยาบๆ หลังจากนั้นก็ ใส่ทั้งพริกแห้งพริกสดลงไป พอแล้ว เดี๋ยวมาดูกันอีก พริกกระเทียมตะไคร้ลงไปพี่น้อง ล้างโคก เสียดายตะไคร้ ต้องเอาให้เกลี้ยง ใส่เกลือลงไป ยังไง ปล่อยไว้สักก่อนแล้วเราจั่งใส่ไก่ลงไป เกลือ ลงหม้อ หอมหอมหอม หอมดอกผักกะแยง ค่อยให้กลืนมันสุกซะก่อน เครื่องในมันสุกซะก่อน แล้วจั่งใส่ไก่ เดี๋ยวไก่มันสิแข็ง เนื้อมันสิแข็ง หอมหอมหอม โอเค หลังจากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปพี่น้อง เติมน้ำลงไป เดี๋ยวเจอกันต่อ เฮาก็มีกะปิ ผสมน้ำลงไป เพราะว่าบ่ได้ใส่ปลาร้าเนาะ จะเอากะปิใส่ มันสิแซ่บ ผู้ใดนี่จะเอาแบบกะปิไปตำใส่เครื่องก็ได้เด้อจ้ะ แต่สูตรนี้จำได้ คือมีคนเคยเฮ็ดให้กิน ใหญ่ดอกหว่า อืม โดนแล้วบ่ได้กินจั่งซี้ จั่งซี้เนาะ แล้วเราก็มีกระเทียมที่หนูจะทุบแล้วก็มาใส่ในนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็สิเอาไปใส่ในเครื่องแกง ผักก็มีเด้อจ้ะ นี่ผัก มีผักอันนี้เอ่อผักหอมแล้วก็ผักชีเนาะ ก็จะล้างแล้วก็จะมาหั่น เอ่อเดี๋ยวจะพาไปดูเอ่ออันนี้เด้อ แกงอ่อม นี่ เพราะว่าเราเคยมาแกงนี่ตุ๋นไว้ ตุ๋นไว้ก็ปล่อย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 ให้มันแบบว่านิ่มนิ่มนิ่มแบบว่าแบบละลายนิ่มเลยนะแบบ เพราะว่าบ่แม่นว่าแกงแล้วเราฟ้าวเฮ็ดแล้วเราเอาผักใส่นี่หนูปล่อยทิ้งไว้เป็นแบบชั่วโมงสองชั่วโมงพู้นเดะ เพราะว่าแบบว่าเราก็ปิดเอ่อผ่อนไฟลงจนถึงเบอร์หนึ่งจั่งซี้น่ะปล่อยแบบคือตุ๋นไปไว้ตุ๋น ตุ๋นเนื้อกับเอ่อตุ๋นเครื่องในไป มีมะเขือเทศ บักเขือเลนเอ่อบักเขือเลนใหญ่นะ แล้วก็หอมแดง หอมหัวใหญ่แดง เอ่อแล้วก็อ่าตะไคร้พริกแห้งพริกสดจ้าอยู่ในนี่ล่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งมาเจอกันอีกรอบเนาะหวัดดีจ้ากำลังร้อนๆของไก่ของเรานี่ข้าวที่ตำใส่ก็อยู่นี่เราพอเราปล่อยตุ๋นไว้มันก็จะละลายออกมาเอ่อเป็นแบบเฮ็ดให้มันแบบข้นเนาะจ้ะ มันถึงจะอร่อยหนูก็ตุ๋นไว้เป็นชั่วโมงกว่าเพราะว่าแต่เปิดไฟอ่อนๆเด้อจ้ะแบบว่าปล่อยทิ้งไว้เลยจั่งซี้นะเออเนี่ยจะข้นแบบยอดธรรมชาติน่ะจ้ะ แล้วหนูจะเอ่อเพราะหนูจะบ่ใส่ปลาร้าเนาะเอ่อหนูก็เลยมีสูตรอันนี้ใส่น้ำกะปิกระเทียมนะใส่ลงไปเลยเนี่ยอืมจะอร่อยมากแซ่บมากแซ่บหลาย บอกเลยเลยจ้า หลังจากนั้นแล้วเราก็มีผักของเรา ผักชีแล้วก็หอม แล้วก็บ่ได้มีผักหลายคือเมืองไทยเราเนาะเราก็เอาที่เรามี โอ้ยเนาะ โอเคจ้า เดี๋ยวหนูจะถ่ายจั่งซี้ ใส่ลงไป โอ้ย นะ ภาพอาจจะบ่ค่อยดีเท่าใดเพราะว่าหนูเร่งหนูบ่ได้ตั้งขาไว้เด้อขากล้องนะ เพราะว่าลูก กำลัง เล่นนำกันอยู่ เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็ตีกันลูกก็เลย <laughs> บ่แม่นอ้ายตีน้องเด้น้องตีอ้าย หอมมาแล้วจ้ากลิ่นกะปิหอมมาแล้วโอ้แล้วเราก็มีกระเทียมเอ่อตอกด้วยตอนสุดท้ายเนาะ เป็นจั่งใดจ้า โอ้ยขอโทษด้วยจ้ะ ปิดไฟ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ ค่อยแค่แอมผักมันหดลงอีกจักหน่อย ข้าวเหนียวเราก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยหมดแล้วจ้า มีแต่ มีเวลานั่งท่ากินเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยยามใดล่ะสิมีเวลานั่งท่ากิน เอ่อเราต้องไปเบิ่งเด็กน้อยซะก่อน โอ้ย ข้าวเหนียวก็มีแล้วเด้อข้าวเหนียวนี่ อ่อมไก่จ้าอ่อมไก่โอเคเนาะ เนี่ย ยั่วๆแซ่บๆเนาะสวัสดีจ้า